Animeco เป็นแอปพลิเคชันหรือเว็บไซต์ที่รวบรวมอนิเมะและแอนิเมชันคุณภาพสูงทั้งในอดีตและปัจจุบัน มีฟีเจอร์ดาวน์โหลดดูออฟไลน์ได้ พร้อมซับไตเติลและเสียงพากย์หลายภาษา โดยมีราคาสมาชิกที่เข้าถึงง่าย 139 บาทต่อเดือนหรือ 1,390 บาทต่อปี
การแบ่งตามภูมิศาสตร์ ขอบเขตพื้นที่ ลูกค้าสามารถใช้งานแอปพลิเคชันได้ทุกที่ทุกเวลาผ่านระบบออนไลน์ การรับรองการให้บริการในประเทศและสามารถขยายไปยัง การแบ่งตามประชากรศาสตร์ อายุ กลุ่มเป้าหมายหลัก ผู้ที่มีอายุตั้งแต่ 7 ปีขึ้นไป เนื้อหาสำหรับผู้ใหญ่ เนื้อหาบางส่วนมีการจัดเรทเพศ ไม่จำกัดเพศ รองรับทั้งชายและหญิง LGBTQ+ รายได้ กลุ่มลูกค้าที่มีรายได้ทุกระดับ เนื่องจากค่าบริการรายเดือนเพียง 139 บาทต่อเดือน อาชีพ ไม่จำกัดอาชีพ ตั้งแต่นักเรียน นักศึกษา พนักงานบริษัท จนถึงกลุ่มลูกค้าคนทำงานอิสระ การแบ่งตามจิตวิทยา เป้าหมาย กลุ่มที่ต้องการความสะดวกสบายในการรับชมอนิเมะและแอนิเมชันโดยเฉพาะ ลักษณะบุคลิกภาพ ผู้ที่ชอบสื่อแนวการ์ตูนและแอนิเมชัน ชอบเทคโนโลยีและความสะดวกสบาย ทัศนคติ กลุ่มที่ต้องการสนับสนุนสื่อที่ถูกลิขสิทธิ์และศิลปิน แบ่งตามพฤติกรรม นิสัยการซื้อกลุ่มที่ไม่ต้องการออกไปดูหนังในโรงภาพยนตร์ ผู้ที่หลีกเลี่ยงการซื้อบริการรวมหนังหรือซีรีส์ที่ไม่เกี่ยวข้องกับอนิเมะ ปฏิสัมพันธ์ต่อแบรนด์ ผู้ที่มองหาแอปที่รวมเนื้อหาอนิเมะและแอนิเมชันครบจบในที่เดียว ความจงรักภักดีต่อแบรนด์ กลุ่มที่หลงใหลในอนิเมะและแอนิเมชัน ต้องการติดตามผลงานอย่างต่อเนื่อง เพอร์โซนา ชื่อนิดา อายุ 25 ปี อาชีพนักศึกษาและพนักงานทำงานพาร์ทไทม์ ลักษณะชื่นชอบแอนิเมชันเรื่องใหม่ๆ ใช้เวลาว่างหลังเลิกเรียนในการดูแอนิเมชัน มองหาความสะดวกสบายในการดูแบบออฟไลน์ เน้นสนับสนุนเนื้อหาที่ถูกลิขสิทธิ์ เป้าหมาย ค้นหาแอนิเมชันที่ชื่นชอบ และสามารถติดตามผลงานใหม่ๆ ใช้บริการในราคาที่คุ้มค่า ต้องการแพลตฟอร์มที่ใช้งานง่าย คุณค่าที่เสนอ 1. คุณภาพของภาพและเสียงที่โดดเด่น 2. การเข้าถึงเนื้อหาอนิเมะและแอนิเมชันที่ครบถ้วน 3. ราคาสมาชิกที่เข้าถึงง่าย การแก้ไขปัญหา 1. แก้ไขปัญหาการหาแอนิเมชันที่มีคุณภาพและถูกลิขสิทธิ์ 2. ลดการดูแบบเถื่อนซึ่งกระทบต่อรายได้ของผู้ผลิต 3. ช่วยค้นหาเนื้อหาใหม่ๆที่ตรงกับความสนใจ
Brand Positioning หรือจุดยืนของแบรนด์นะครับ โดยเริ่มจาก Disney Plus Hotstar ที่อยู่ในตำแหน่งซ้ายบนเนี่ยจะมีความเป็นนวัตกรรมที่สูง และมีราคาที่สูง ส่วน Prime Video ที่อยู่ในตำแหน่งซ้ายล่างเนี่ยจะมีความเป็นนวัตกรรมที่สูง แต่จะมีราคาที่ถูกกว่า ต่อมาเนี่ยก็จะเป็นแอป Animeco นะครับที่อยู่ในตำแหน่งซ้ายล่างเช่นเดียวกันเนี่ย มีราคาที่ถูกกว่า แต่จะมีความเป็นนวัตกรรมที่น้อยกว่า เนื่องจากเจาะจงไปเฉพาะกลุ่มที่ชอบอนิเมะและแอนิเมชัน ทำให้ความหลากหลายของสื่อเนี่ยมีน้อยกว่าเมื่อเทียบกับแอปสตรีมมิ่งอื่นๆ และแอป Viu นะครับที่อยู่ในตำแหน่งขวาล่างเนี่ยมีความเป็นนวัตกรรมที่น้อย เนื่องจากมีความหลากหลายของเนื้อหาเนี่ยค่อนข้างน้อย แต่มีราคาที่ถูกและย่อมเยาวกว่า สไลด์ต่อมาก็จะเป็น Major Competitor in the Market นะครับ หรือคู่แข่งสำคัญในตลาดหนึ่งก็คือแอป Disney Plus Hotstar มีเนื้อหาที่เป็นหนังซีรีส์การ์ตูน และผลงานจากตัวดิสนีย์เอง ซึ่งราคาจะอยู่ที่ 199 บาทต่อเดือน หรือ 1,590 บาท ถึง 2,290 บาทต่อปี 2 ก็คือ Prime Video นะครับ จะมีเนื้อหาที่เป็นหนังซีรีส์และการ์ตูนจากยุโรปเป็นหลัก ซึ่งราคาเนี่ยจะอยู่ที่ 179 บาทต่อเดือน หรือ 1,788 บาทต่อปี และ 3 ก็คือแอป Viu นะครับ มีเนื้อหาที่เป็นหนังซีรีส์และการ์ตูนจากเอเชียเป็นหลัก ซึ่งราคาอยู่ที่ 149 บาทต่อ 3 เดือน หรือ 1,490 บาทต่อปี ต่อมาก็จะเป็น Target Market นะครับ หรือตลาดเป้าหมาย กลุ่มตลาดของ Animeco เนี่ยแบ่งเป็น 2 กลุ่มหลักๆก็คือ 1 ก็คือกลุ่มผู้ใช้งานจากไทย 2 ก็คือกลุ่มผู้ใช้งานจากต่างประเทศ เช่น ญี่ปุ่น สหรัฐอเมริกา และเกาหลีเป็นต้น ซึ่งกลุ่มตลาดเป้าหมายของ Animeco เนี่ยจะเป็นกลุ่มที่ชื่นชอบอนิเมะและแอนิเมชันและเป็นกลุ่มคนที่ต้องการแอปพลิเคชันที่สะดวก และประหยัดในการเสพสื่อเหล่านี้ ส่วนต่อมาก็จะเป็น distribution channel นะครับ หรือช่องทางการเข้าถึงลูกค้า โดยลูกค้าเนี่ยสามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชันได้ฟรีบน App Store และ Google Play Store โดยมีการสมัครสมาชิกทั้ง ในระบบเว็บไซต์และในแอปพลิเคชัน
ค่ะ Market Size นะคะ TAM SAM SOM และ EVG นะคะ TAM มูลค่าตลาดแอปสตรีมมิ่งทั่วโลกอยู่ที่ 842.93 billion SAM มูลค่าตลาดแอปสตรีมมิ่งในเอเชียอยู่ที่ 269.50 million SOM มูลค่าตลาดแอปสตรีมมิ่งในประเทศไทยอยู่ที่ 37.46 million และ EVG มูลค่าตลาดแอปสตรีมมิ่งในจังหวัดนครราชสีมาอยู่ที่ 1.37 million ค่ะ Market Size Forecasting จากการคำนวณ Number of Customer Penetration Rate Consumption per Head Market Size จะอยู่ที่ 1,301.04 million บาทค่ะ Distribution Channel ช่องทางการเข้าถึงลูกค้านะคะ สามารถติดตั้งแอปพลิเคชันผ่านทาง App Store หรือ Play Store โดยไม่มีค่าใช้จ่าย ให้ลูกค้าสมัครสมาชิกผ่านทางระบบแอปพลิเคชันหรือเว็บไซต์ค่ะ
Social Media Marketing การตลาดผ่านโซเชียลมีเดีย ใช้แพลตฟอร์มหลัก เช่น Facebook Instagram Twitter TikTok และ YouTube ในการสร้างการรับรู้แบรนด์ โพสต์เนื้อหาที่น่าสนใจ เช่น วิดีโอโปรโมท รีวิวอนิเมะใหม่ ไฮไลท์จากเรื่องดัง หรือคอนเทนต์เชิงโต้ตอบ เช่น โพลสำรวจความนิยม ร่วมมือกับ อินฟลูเอนเซอร์หรือเพจที่เกี่ยวข้องกับอนิเมะในการรีวิวแอปพลิเคชันเพื่อเพิ่มความน่าเชื่อถือ 2. โปรโมท โปรโมทและข้อเสนอพิเศษ ให้ทดลองใช้งานฟรีในช่วงแรก 7-14 วัน เพื่อดึงดูดผู้ใช้ใหม่ เสนอราคาสมาชิกพิเศษในการเปิดตัว เช่น ส่วนลดรายปี หรือแพ็กเกจราคาพิเศษสำหรับครอบครัว มอบรางวัลความภักดี เช่น สิทธิการเข้าถึงเนื้อหาพิเศษ หรือส่วนลดต่ออายุสมาชิกสำหรับผู้ที่ใช้งานในระยะยาว Timing นับจากนี้ถึงธันวาคม 2568 พัฒนาซอฟต์แวร์และวางแผนการทำงาน ธันวาคม 2568 ถึงเมษายน 2569 เรียนรู้เก็บข้อมูล ทำสถิติ ความต้องการและพฤติกรรมของลูกค้า พฤษภาคม ถึงธันวาคม 2569 ให้ข้อมูลประชาสัมพันธ์โฆษณา ผ่านช่องทางออนไลน์และออฟไลน์ มกราคม 2570 เปิดตัวแอปพลิเคชัน การวางแผนการดำเนินงาน Pre-Launch ระดมไอเดียและแนวคิดเกี่ยวกับการทำแอปพลิเคชัน พัฒนาแอปพลิเคชันให้กลายเป็นต้นแบบที่พร้อมสำหรับการเปิดตัว ศึกษาการตลาดและวิเคราะห์คู่แข่ง เพื่อวางตำแหน่งแบรนด์ให้ชัดเจน วางแผนการตลาดรวมถึงการสร้างสื่อประชาสัมพันธ์ และช่องทางโปรโมท Launch เปิดตัวแอปพลิเคชัน บริการแพลตฟอร์มออนไลน์ เช่น Facebook Instagram YouTube ทำสื่อประชาสัมพันธ์ เช่น วิดีโอแนะนำวิธีสมัครการใช้งาน การตั้งค่า และวิธีการใช้แอปพลิเคชัน ใช้โปรโมชั่นและข้อเสนอพิเศษเพื่อดึงดูดลูกค้ากลุ่มแรก และสร้างการรับรู้แบรนด์ Post-Launch ช่วงเติบโต ติดต่อผู้ผลิตสื่อเพื่อซื้อลิขสิทธิ์เนื้อหาอย่างถูกต้อง เพิ่มเนื้อหาในแอป เพิ่มพร้อมจัดหมวดหมู่ และระบบแนะนำ เพื่อเพิ่มความสะดวกให้ผู้ใช้ ช่วงขยายตัว พัฒนาประสิทธิภาพของระบบแอปพลิเคชัน และเพิ่มคุณภาพเสียง ภาพและเสียง เพิ่มเนื้อหาใหม่ๆ ที่ได้รับความนิยมเพื่อดึงดูดผู้ใช้งานอย่างต่อเนื่อง ช่วงธุรกิจอิ่มตัวรักษาคุณภาพบริการเนื้อหาอย่างสม่ำเสมอ วางแผนส่งต่อและขายธุรกิจให้ผู้อื่น หากมีความจำเป็นต้องหยุดดำเนินการ